แป๊บนี่กัน นี่กัน
เจ้า ไปมันหมอกบนกระเช้าเจ้า
นี่กัน แป๊บแป๊บ
อืม
ปุ๊บเต้นเป็นแถวบนนะเออ
กระเช้ากระเช้า
มันมัวกระตุกข้างนอกของมันมัว
อันนี้บนไทยอันนี้มันมัวเขามันฝนฝนตก
มันได้
อืม
ตรงนี้สว่างอยู่ตรงนี้เนาะ โหขึ้นมาแล้วสูง อันนี้เขามักเกิงตังหรือยัง
มันน่าจะเกิด
อันนี้มันน่าจะเกินดีกัน
เอาปัญหาทายมาเลยทายไหน
นะ ไปตรงนั้นกำลัง
ฮะ
ไปตรงนั้นอ่ะ
ทางนี้กลับมาเห็นกระเช้านี้
ได้ได้ได้
อันนี้ อ
กำอยู่หันแหละอยู่หันแหละ
ืม
อ้าว
อยู่หันแหละ
เช้ายัง
หนึ่งสองอยู่หันแหละอยู่หันแหละ
อืม นายแบบ ไกด์ไกด์ของเราสุดหล่อ
เอ๊ อีท่าอีท่าหนึ่งอีท่าหนึ่ง
เอา
อีท่าหนึ่ง
ชนเสาชนเสาล้ม
ธัญญา
เอาเอาจะได้อยู่เออเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ธัญญา
มาเลาะอยู่หันแหละอยู่หันแหละ
วีโอวีโอวีโอ
โอเคนะ
อืม อืม
อีท่าหนึ่งเอาเยอะ มันอาจจะพลาดอันนี้ท่าธรรมดา
เอ้ยถ่ายรูปกันข้างบนนะเจ้าเนาะ
เอ๊
อันนี้ก็อาจวีโอนะเจ้าเนาะ
อีท่าหนึ่งอีท่าหนึ่งค่ะอีท่าหนึ่ง
ถ้าตรงนี้ถ้ามันมีแนวไทยตรงนี้มันจะสวย
หมอก
สมบัติสมบัติสมบัติเตรียม
กว่าตรงนู้น
ล่ะ
เตรียมเตรียมเตรียม
โอ้มันโดนหมอกไปเห็นเลย
เออ
ไทยถ้าตรงนี้จะสวยกว่าตรงนู้นตรงนู้นมันมันกระเช้ามันไก่ครับตรงนี้มันจะมาหาเขาติ๊กๆครับไหลมาหาเขา
เออแต่
เออตอนนี้ก็ได้อย่างวันนี้
อ่าได้
ในตัวนี้ก็ได้
ได้
สวยมากข้างบนอากาศเย็นมาก
เออถ่ายให้จำเนาะ เอากล้องนี่แหละ เดี๋ยวถ่ายสามคนเดี๋ยววะ